รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการระเบียงใต้ค่ะพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยนะคะทั้งนโยบายการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐและนโยบายรัฐบาลค่ะและแต่ละครั้งนะคะนโยบายในการขับเคลื่อนของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานค่ะตอบโจทย์ของการต้องการของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือมิติใดก็ตามค่ะและถ้าพูดถึงเรื่องของแรงงานนะคะว่าเราจะพัฒนาฝีมือแรงงานกันอย่างไรให้แรงงานมีคุณภาพและสามารถมีรายได้ด้วยการรับประกันและมีใบประกาศแนบไปกับฝีมือแรงงานคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้จะดีหรือไม่และดียังไงบ้างสำหรับฝีมือแรงงานที่มีคุณภาพที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานต่อไปค่ะและวันนี้เราพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยที่นี่ค่ะสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 23 ปัตตานีค่ะซึ่งเป็นอีกหน่วยงานนะคะที่เป็นหน่วยงานภาครัฐขับเคลื่อนพัฒนาฝีมือแรงงานให้มีคุณภาพและตอบโจทย์ตลาดแรงงานที่สำคัญค่ะสามารถให้แรงงานเป็นแรงงานฝีมือที่มีคุณภาพและยกระดับรายได้ของตนเองด้วยค่ะและวันนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับท่านผอ.นะคะผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 23 ปัตตานีค่ะท่านผอ.วารินสองเมืองนั่นเองนั่งอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.คะถ้าเราพูดถึงเรื่องของการขับเคลื่อนสถาบันแน่นอนว่าจะต้องขานรับนโยบายจากส่วนกลางอยากจะให้ท่านผอ.ได้พูดถึงนโยบายในปีนี้ค่ะว่าเรามีการขับเคลื่อนยังไงบ้างค่ะ
ครับในส่วนของหน่วยงานผมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 23 ปัตตานีนะครับ เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับ
ค่ะ
โดยปกติทุกปีเราก็จะมีการ กำหนดแผนในการดำเนินการนะครับ โดยเราจะยึด แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีกับเคลื่อนไหลลงมานะครับ
ค่ะ
สู่แผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงแล้วก็ผ่านกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็ผ่านมายังจังหวัดปัตตานีนะครับ ตอนเราทำแผนเราก็จะมองทั้งระดับ ระดับบนกับระดับของพื้นที่นะครับ มาแมทกันแล้วก็การนี้ก็จะทำแผนความต้องการแรงงาน
ค่ะ
ซึ่งการดำเนินการของกระทรวงเองเนี่ยหรือของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองก็จะมองพื้นที่เป็นหลักนะครับก็กระจายมาให้ถ้าดูปัตตานีก็จะกระจายให้พื้นที่ปัตตานีเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นไปนะครับการนี้แผนงานโครงการก็จะดำเนินการส่วนใหญ่ก็จะครอบคลุมทุกมิตินะครับ
ค่ะ
ทั้งในส่วนของ ภาคอุตสาหกรรมนะครับ เช่นถ้าปัตตานีก็จะมีอุตสาหกรรมอาหาร ถ้า ในส่วนของ อุตสาหกรรมก่อสร้าง หรืออุตสาหกรรมประมงทะเลอะไรประมาณนี้หรืออาจจะมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการเกษตร เช่นอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันยางพาราอะไรประมาณนี้ครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นความต้องการอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องของความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่สำคัญอุตสาหกรรมการก่อสร้างนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมนี้เนี่ย เป็นอุตสาหกรรมที่ตอบรับทั้งภาคอุตสาหกรรมเอง และก็ตอบรับทั้งความต้องการของประชาชนนะครับภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างเป็นอุตสาหกรรมที่มีเกือบทุกกิจกรรมอยู่ในนั้น อย่างเช่น เราสร้างบ้านหนึ่งหลังก็จะมีทั้งอานปูนอานไม้อานก่อสร้างเอาอานไฟฟ้าอานแอร์
ค่ะ
หรืออื่นๆนะครับ เพราะงั้นมันจะมีอุตสาหกรรมมีอาชีพหลายอาชีพอยู่ในนี้
ค่ะ
เพราะงี้ในการวางแผนเราก็จะทำแผน มองทุกมิตินะครับว่ามันมีความต้องการอะไรบ้างนะเราก็จะทำแผนตามความต้องการของพื้นที่แบบนี้ใส่ขึ้นไปยังส่วนกลางเพื่อตอบโจทย์พื้นที่ให้ได้ว่า กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีหน้าที่ในการพัฒนาคน ให้มีฝีมือว่าไปทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องมองให้รอบด้านเพื่อพัฒนาคนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดจริงๆนะครับ
ค่ะ ถ้ามองภาพรวมในพื้นที่จังหวัดปัตตานีล่ะคะ ส่วนใหญ่แรงงานเราพูดถึงว่าแรงงานทั่วไปกับแรงงานฝีมือ ถ้าตีเป็นสถิติหรือว่าตัวเลขเนี่ยจำนวนสักประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ครับ แรงงานปกติต้องมองนี้ก่อนนะครับ การที่จะแรงงานเนี่ยเวลาเขารับคนเข้าทำงานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ อุตสาหกรรม ถ้าในอุตสาหกรรมเนี่ยจะผลส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานฝีมือเฉพาะทางของเขา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะบางทีเขารับแรงงานที่ไม่จำเป็นต้องมีฝีมือก็ได้ อย่างเช่นโรงงานปลากระป๋องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาตำแหน่งตัดหัวปลาตำแหน่งพวกนี้ซึ่งเขาฝึกแป๊บเดียวอันนี้อาจจะเป็นแรงงานพื้นฐาน
อืม
ซึ่งแรงงานอยู่ระดับประมาณนี้ที่ไม่ต้องใช้ทักษะฝีมือผมคาดว่าประมาณสัก 60% จะเป็นแรงงานแบบนี้
อืม ค่ะ
นะครับ ที่เหลืออีก 40% ก็จะเป็นแรงงานที่เกี่ยวกับเรื่องฝีมือนะครับ
ค่ะ
โรงงานหนึ่งโรงเนี่ยก็จะมีแรงงานที่ไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะกว่า
ค่ะ
แรงงานฝีมือก็จะเป็นช่างไปแล้วก็ประมาณสัก 40% ก็จะถ้าในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีช่างไฟฟ้าช่าง เครื่องปรับอากาศช่างซ่อมช่างเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับช่างซ่อมเครื่องยนต์ก็จะมีช่างพวกนี้ กระจายอยู่นะครับ
ค่ะ
นอกนั้นในอุตสาหกรรมอย่างเช่นในอุตสาหกรรมก่อสร้างอันนี้จะมีแรงงานฝีมือเยอะหน่อยนะครับคนที่ทำงานไม่มีฝีมืออย่างเช่นคนกวนปูนหิ้วปูนก็จะน้อยหน่อยคนที่ทำฝีมือก็จะเป็นพวกจับปูน ก่ออิฐปูกระเบื้องหรืองานไม้อะไรซึ่งพวกนี้ก็จะเยอะหรืองานช่างเชื่อมโครงสร้างหลังคาซึ่งต้องพวกนี้ต้องเป็นงานฝีมือหรือช่างไฟฟ้าก็เช่นกันจะต้องเป็นช่างที่มีฝีมือเพราะถ้าไม่มีฝีมือก็จะส่งผลให้อาคารที่เขาสร้างเนี่ยอาจจะเกิดไฟช็อตเกิดไฟไหม้นะครับก็จะเป็น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็ประมาณ 40% ของอุตสาหกรรมในจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็จะเป็นแรงงาน ฝีมือนะครับที่เราดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
และณปัจจุบันนี้ล่ะคะเรายังคงได้รับการตอบรับจาก ผู้ที่มารับการบริการได้ดีแค่ไหนคะ
ครับผม จังหวัดปัตตานีต้องเรียน ท่านผู้ชมนี้นะครับว่าจังหวัดปัตตานีเป็นจังหวัดที่ ประชากรการศึกษาไม่ค่อยสูง
อือฮึ
นะครับเราประชากรของจังหวัดปัตตานีนี่มีอยู่สองส่วนคือส่วนหนึ่งไปเรียนศาสนา
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมาเรียนสาย ภาคสายสามัญนะครับหรืออาชีวะ คราวนี้คนที่เรียนส่วนใหญ่อยู่ในภาคศาสนาเราค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้คนที่เรียนศาสนาก็จะมีส่วนหนึ่งพอจบการศึกษาศาสนาเสร็จเนี่ยวิชาชีพเขาไม่มี
ค่ะ
พอวิชาชีพไม่มีก็จะกลายเป็นว่าพอออกมาทำงานในโรงงานหรือภาคอุตสาหกรรมหรือส่วนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแรงงานที่ไม่มีฝีมือ
ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นในส่วนของสายสามัญก็เช่นกันถ้าจบม.6 จบม.3 เนี่ยก็จะออกมาเป็นแรงงานไร้ฝีมือเหมือนกันเพราะเขาไม่มีความรู้ทางวิชาชีพเลย คราวนี้ชุดนี้ก็คือ 60% ที่ว่าเนี่ยออกเข้าสู่ตลาดคราวนี้มีอยู่ส่วนหนึ่งที่มีฝีมือเลยก็คือจบสายอาชีวะ
ค่ะ
จบสายอาชีพนะครับอันนี้ก็จะมีทักษะฝีมือไประดับหนึ่ง คราวนี้อีกส่วนหนึ่งที่ขาดก็คือว่าคน 60% หรือ 70% ที่ผมว่าที่มาจบจากปนจบจาก สายสามัญเนี่ยคนชุดนี้ถ้าจะเข้าทำงานให้มีฝีมือ มีหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
ค่ะ
23 ปัตตานีนะครับเราจะทำหน้าที่ในการฝึกอาชีพคนชุดนี้ให้มีฝีมือเพื่อไปทำงาน
อือฮึ
เพราะงั้นความต้องการของประชาชนในพื้นที่เนี่ยบอกว่าเยอะไหมเยอะมาก
ค่ะ
นะครับอย่างโครงการเด็กไม่ได้เรียนต่อเนี่ยเดิมเป้าหมายเนี่ยปัตตานีส่วนกลางจัดให้มา 20 คน ผมก็นั่งมองว่า 20 คนมันไม่เพียงพอนะครับผมขอเพิ่มไปอีก
อือฮึ
80
ค่ะ
ปีนี้เราได้เป้าหมายโครงการนักเรียนไม่ได้เรียนต่อเนี่ย100
อือฮึ
เพื่อมาตอบโจทย์เด็กที่ไม่จบจาก การศึกษา ทางศาสนาและสายสามัญที่จบแล้วไม่รู้จะไปไหนเนี่ยเข้ามาสู่ตรงนี้เพื่อสร้างฝีมือก่อนออกไปทำงานนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ก็ผมพูดเล่นๆที่นี่ว่าติดอาวุธทางอาชีพให้กับเยาวชนพวกนี้เพื่อให้เขามีอาวุธติดตัวต่อไปอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้
อืม ค่ะ
สร้างเงินด้วยตัวของเขาเองได้
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นแนวนโยบายในการขับเคลื่อนในปีนี้ของเราด้วยและสิ่งสำคัญก็คือตอบโจทย์ทุกกลุ่มทุกช่วงวัยที่เขาต้องการมีฝีมือแรงงานที่ดีเพื่อออกไปเป็นแรงงานที่ตอบโจทย์ตลาดและเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมีคุณภาพค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวค่ะท่านผอ.ค่ะ
ครับผมครับผม ครับผม ครับผม
เข้าไปดูช่วงเก็บมาฝากวันนี้กันบ้างค่ะว่ามีอะไรมาฝากแล้วก็มาคุยกันต่อในช่วงที่2ค่ะ
ช่วง เก็บมาฝาก
ช่วงเก็บมาฝากวันนี้ค่ะ พาทุกคนมาดูแปลงผักเคลราชินีผักสุขภาพค่ะ ซึ่งเป็นแปลงผักของอาจารย์มหาลัยที่ยะลานี่แหละค่ะ ใช้เวลาว่างทำฟาร์มผักอารมณ์ดี ปลูกราชินีผักสุขภาพผักเคลเสริมรายได้ค่ะ ผักเคลหรือผักคะน้าใบหยิกนะคะ ก็เป็นพืชผักตระกูลเดียวกันกับผักบรอกโคลีคะน้าและดอกกระหล่ำค่ะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีผักใบเขียวที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะก็เลยเป็นที่นิยมสำหรับผู้ที่รักสุขภาพและก็สามารถนำไปทำอาหารได้ทั้งสลัดน้ำปั่นทานกับสเต็กค่ะ จะปลูกเพื่อทานไว้เองหรือว่าปลูกส่งขายสร้างรายได้ก็ดีทีเดียวค่ะ ซึ่งการปลูกครั้งเดียวนะคะ 1 ต้นก็จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 ปี สามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดค่ะ แต่ก็จะต้องดูแลเอาใจใส่เนื่องจากผักเคลนะคะ ชอบอากาศเย็นไม่ชอบอากาศร้อน การให้น้ำก็จะต้องให้ทั้งเช้าเที่ยงเย็นค่ะ แต่ถ้าฝนตกถี่ก็จะต้องคอยดูแลความใส่ใจเรื่องของความชื้นในดินเพื่อไม่ให้เกิดโรคโคนเน่าด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าการปลูกดูจะค่อนข้างยากค่ะ แต่คนที่ชื่นชอบในการปลูกผักทำการเกษตรก็สามารถทำได้ค่ะ อย่างนายวรัญยูแก้วทองนะคะ อาจารย์ประจำหลักสูตรเกษตรศาสตร์สาขาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ ก็อาศัยอยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลานี่แหละค่ะ ใช้เวลาว่างจากการสอนหันมาปลูกผักเคลค่ะ ผักออร์แกนิกเป็นอาชีพเสริมจำหน่ายสร้างรายได้งามทีเดียวค่ะ ในแต่ละเดือนนะคะ สามารถขายผลผลิตได้เดือนละไม่ต่ำกว่า 6,000 ถึง 7,000 บาททีเดียวค่ะสำหรับฟาร์มผักอารมณ์ดีของอาจารย์นะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะทานผักสดปลอดสารพิษ ไร้มลพิษต่างๆ ก็สามารถติดต่อได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0869980999 ค่ะ ชื่อเบอร์โทรศัพท์ของคุณแตงโมนะคะ สามารถโทรได้ตลอดเวลาค่ะ บริการจะส่งในเขตเทศบาลเมืองยะลา และไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ อยากสุขภาพดีได้ผักอารมณ์ดีจากสวนผักอารมณ์ดีก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ
ช่วง เก็บมาฝาก
ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้โอกาส ผมนายลุกมานเจอาเว ที่ได้ หาความรู้ หาอะไรทุกอย่างที่อาจารย์ให้เขาไม่ได้ปกปิดอะไรผม ก็ไม่มีอะไรที่จะแทนได้ อยากจะบอกว่าขอบคุณและขอบใจ ที่ดูแลผมมาตลอด
ครับก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนใจที่จะ เรียนหรือว่าจะทำงานลองเปิดใจดูสักครั้งครับลองมาเรียนที่นี่ดูลองมาศึกษาวิชาความรู้มีหลายสาขามากครับที่นี่มีให้เรียนหลากหลายเยอะแยะมากมายแล้วผมรับรองเลยครับว่าเพื่อนเรียนจบจากที่นี่ทุกคนจะมีงานทำแน่นอนครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่ว่าหลักสูตรเนี่ยคือเขาเปิดตั้งแต่อายุ 15 ไม่เกิน 25 ก็คือเอาง่ายๆคือจบม.3 ม.6 แล้วก็โดยที่ว่าฐานะทางบ้านคือไม่มีงบที่จะว่าส่งต่อไปเรียนด้านเทคนิคการอาชีพอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาที่ศูนย์พัฒนาฝีมือได้ครับเพราะว่าหลักสูตรนี่คือ1คือเรียนฟรีแล้วก็จะมีค่าเบี้ยเลี้ยงอาหารอะไรต่อวันอะไรประมาณนี้แล้วก็ค่าเดินทางแล้วก็ทุกอย่างในระหว่างเรียนนี่คือฟรีทุกอย่างเลยครับ แล้วก็การันตีว่าจบคือเรามีใบประกอบวิชาชีพเราสามารถไปทำงานได้ทุกที่เลยครับ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้คุยกับท่านผอ.สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 23 ปัตตานีถึงนโยบายและแนวทางการพัฒนาศักยภาพค่ะของคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะสามารถเป็นแรงงานคุณภาพและเข้าสู่ตลาดแรงงานตอบโจทย์ตลาดแรงงานอย่างชัดเจนและมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะท่านผอ.ค่ะเมื่อสักครู่เราทิ้งท้ายไว้เรื่องของการที่เรามาให้ความสำคัญกับน้องๆที่ไม่ได้ไปศึกษาต่อและเรามีการฝึกอบรมให้กับน้องๆ ตรงนี้ชื่อโครงการเต็มๆว่าอะไรนะคะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่อย่างที่เรียนเมื่อกี้เป็นโครงการของร่วมกับผู้ตรวจการแผ่นดินและก็จังหวัด
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการ และก็กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ค่ะ
หลายกระทรวงร่วมดำเนินการโครงการนี้นะครับเหตุผลก็คือว่า เราต้องการให้เด็กที่ ไม่ได้เรียนต่อซึ่งเป็นเด็กที่ขาดโอกาส ให้มีโอกาสมีงานทำนะครับเพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานจะต้องเข้ามาขับเคลื่อนนะครับ โดยมีผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย คอยให้คำแนะนำปรึกษาในโครงการนี้นะครับในส่วนของ โครงการนี้เริ่มก็คือว่า เราจะมีการสำรวจเด็กจากโรงเรียน เด็กที่ไม่ได้เรียนต่อเนี่ยนะครับทุกปีก็จะมีมานะครับแล้วก็ทางพอศึกษาพอเด็กได้เด็กมาเสร็จเนี่ยเด็กก็จะต้องเข้ามาดูงานว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเรามีหลักสูตรอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเลือกมาจากโรงเรียนอาจจะไม่ตรงกับที่เขาชอบจริงก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราให้เขาเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งว่าเวลาเราจะเปิดฝึกเดี๋ยวเราจะจัดเป็นการฝึกอาชีพอยู่ภายในเด็กก็จะมาดูว่าอยากเรียนไหมช่างสมมติก็สมัครช่างไฟฟ้ามาเนี่ย พอมาดูแล้วไม่ชอบอาจจะบอกไปเรียนช่างแอร์ดีกว่าหรือไปเรียนช่างเชื่อมดีกว่าแล้วแต่
ค่ะ
คราวนี้เราจะมี หลักสูตรตรงนี้เปิดอยู่เด็กก็จะเข้ามาดูพอเด็กเข้ามาดูปั๊บเนี่ยเด็กก็จะเลือกว่า เขาอยากเรียนอะไรตัวตนเขาคืออะไรเพราะการฝึกอาชีพพวกนี้เป็นการฝึกให้กับเยาวชนที่
ค่ะ
เขาอาจจะจินตนาการว่าอยากเป็นโน่นเป็นนี่แต่พอมาจริงๆแล้วไม่ใช่
อือฮึ ค่ะ
การนี้ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่เขาฝึกแล้วเขาไม่ชอบ มันก็จะไม่ส่งผลให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราพยายามให้เขาได้ฝึกสิ่งที่เขาชอบ
อือฮึ
ถ้าเขาชอบเนี่ยเขาจะมีความสุขเขาจะทำเขาจะอยู่กับอาชีพนั้นตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะทำได้ดีด้วย คราวนี้หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเขาเรียกหลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงาน เป็นหลักสูตรที่ชื่อมันบอกเลยฝึกเตรียมเข้าทำงานฝึกเพื่อเตรียมไปทำงาน
ค่ะ
เด็กที่เข้ามาหลักสูตรนี้ จะไม่มีพื้นความรู้เลย
อืมค่ะ
แต่ว่าวันสุดท้ายที่หลังจากที่เด็กจบจากที่นี่ไปเนี่ยเด็กก็จะเป็นช่างเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะงั้น เด็กชุดหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เราเรียกว่าหลักสูตรระยะยาวของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ
อา ค่ะ
เราฝึกทั้งหมดประมาณ 3 เดือนนะครับโดยฝึกอยู่ในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของโครงการนี้นะครับ 2 เดือน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วไปฝึกในกิจการอีก 1 เดือน
อือฮึ
การฝึกที่นี่ 2 เดือนเนี่ยเป็นการฝึกเพื่อสร้างพื้นฐานตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลย จนสามารถทำงานได้
ค่ะ
หลังจากเราฝึกตรงนี้เสร็จ 2 เดือนเนี่ยเราก็จะ ส่งเด็กชุดนี้เข้าไปอยู่ในร้าน เหตุผลทำไมเราส่งเข้าไปอยู่ในร้านนะครับ ประเด็นที่ 1 ก็คือว่าเนื่องจากเราฝึกเนี่ยเราไม่มีวุฒิการศึกษาให้
ค่ะ
เราฝึกเรามีใบประกาศให้เขา1ใบ คราวนี้สถานประกอบการบอกใบประกาศนี้มันยังไง อาจจะไม่รู้คุณไม่รู้สมรรถนะของเด็กไม่รู้ความสามารถของเด็ก เพราะฉะนั้นเรามีโครงการหลักสูตรนี้เราจะมีอยู่อีก1เดือนเพื่อส่งเข้าไปอยู่กับนายจ้าง ส่งเข้าไปอยู่กับนายจ้างเนี่ยหมายถึงว่าเป็นการขายตรงให้กับนายจ้างเห็นว่าเด็กของเราฝีมือเป็นยังไงขนาดไหน
อาค่ะ
คราวนี้พอนายจ้างเขาเห็นว่าฝีมือเป็นยังไงนะวุฒิการศึกษาเขาจะไม่สนใจอีกก็ถือว่าเขาต้องการคนไปทำงานเขาไม่ต้องการวุฒิการศึกษา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเด็กทำงานเป็นเขาจะรับเข้าทำงาน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเด็กโครงการนี้ปกติแล้วถ้าฝึกจบ เขาขยันก็สนใจส่วนใหญ่ก็จะได้งานทำนะครับ
ค่ะ
ในปี 2565 ในเด็กเข้ามาทั้งสิ้น 20 คนนะครับ ได้งานไปทั้งสิ้น 13 คน
อืมค่ะ
ก็ถือว่าสูงมากนะครับจากเด็กอายุ10
ค่ะ
15 ปี 15 16 17 เด็กวัยนี้ปกติสถานประกอบการจะไม่รับครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
เขามองว่าความรับผิดชอบยังไม่ได้ แต่ผ่านการฝึกที่นี่ไปเราปั้นประมาณสัก2 เดือนกับฝึกงานอีกเดือนเนี่ยเด็กสามารถทำงานได้แล้วก็ต้องขอบคุณสถานประกอบการที่ช่วยเหลือเด็กนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เพราะจริงๆเขาก็มีตัวเลือกตัวอื่นแหละ แต่ว่า เขาก็หนึ่งให้ความเอ็นดูเด็กด้วยว่าเด็กเขาตั้งใจจะมาทำงาน เพราะฉะนั้นเขาก็ให้โอกาสเด็กก็เลยได้งานทำค่อนข้างสูงนะครับได้มาทั้ง
ค่ะ
13 คน ไปเรียนต่ออีก
ค่ะ
2 คน ถ้าจะไม่ผิดอีก 5 คน ตอนนี้อยู่ระหว่างเราส่งให้จัดอาหารจังหวัดเพื่ออาหารให้เด็กทำ
อือฮึค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนั้นปีที่แล้ว การนี้ของปี66เนี่ยโครงการ ของผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือโครงการเรียกเต็มๆว่าโครงการ ฝึกอาชีพให้กับนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ
ค่ะ
โครงการนี้ก็ปีนี้ผมอย่างที่ผมเรียนไป แล้วว่าเราได้รับเป้าหมายมาทั้งสิ้น100 คนจากการขอเพิ่มมาเนี่ยนะครับ เราเปิด2รอบนะครับรอบที่1เนี่ยเราเปิดให้กับ นักเรียนที่จบไปเมื่อปีที่แล้วหรือปีก่อน
ค่ะ
แล้วยังไม่มีงานทำ เราก็เปิดมารอบหนึ่งเด็กเข้ามาฝึกทั้งสิ้น49คน
อือฮึ
ขณะนี้เด็กชุดนี้มาฝึกทั้ง49คนเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ6สาขาช่างนะครับสาขาช่างที่1ก็เป็นสาขาช่างเชื่อม
ค่ะ
ปกติช่างเชื่อมนี่เด็กจะไม่ค่อยฝึกแต่เด็กเที่ยวนี้มาฝึกประมาณสัก เกือบ10คนนะครับในสาขาช่างเชื่อมตอนนี้ฝึกจบแล้วอยู่ระหว่างฝึกในกิจการเด็กกำลังไปฝึกงานอย่างที่ผมบอกคือไปขายตรงกับฐานเอาการเพื่อให้เขาเห็นว่าเด็กเราเป็นไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันนี้สาขาที่1สาขาที่2สาขาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
ค่ะ
ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าโดยปกติเนี่ย ช่างรถจักรยานยนต์นี่เยอะมากเพราะถ้าเด็กเขาทำเป็นทำได้เขาสามารถไปอยู่ที่บ้านเปิดร้านตัวเองได้เลย
อาค่ะ
อันนี้สาขาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ
สาขาที่3เป็นสาขาช่าง ปูกระเบื้อง สาขานี้จริงๆแล้วตลาดแรงงานของเราเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้แรงงานต่างชาติอาจจะมาทำแทนบ้าง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมก็กำลังตั้งเป้าว่าจะฝึกคนของเราเพื่อเข้าไปแทนแรงงานต่างชาติ
ค่ะ
เพราะงั้นในสาขานี้ก็เราก็ฝึกอยู่นะครับสาขาที่ 4คือสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร
ค่ะ
อันนี้เด็กก็จำนวนเกือบ20นะครับเด็กเยอะนะครับแล้วก็สาขาที่5เป็นสาขาช่าง ซ่อมเครื่องปรับอากาศนะครับก็คือช่างติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กติดตั้งภายในบ้านสาขาสุดท้ายเป็นสาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับทุกคนอาจจะถามว่าทำไมฝึกอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้ทีวีก็ไม่ซ่อมแล้วก็โยนทิ้ง
ค่ะ อือฮึ
คราวนี้เด็กของเราที่เราฝึกเนี่ยเราฝึกให้ซ่อมทีวีวิทยุโทรทัศน์ได้ก็จริง หลังจากเขาทำเสร็จเด็กชุดนี้ส่วนใหญ่ไปซ่อมวิทยุโทรทัศน์อยู่บ้างอีกที่เหลือเนี่ยไปอยู่ในร้านประดับยนต์
ค่ะ
ไปติดตั้งเทปติดตั้งเครื่องเสียงในประดับยนต์แล้วก็ติดตั้งฟิล์มเพิ่มเติมเพราะหลายท่านที่จบอันนี้ไปเปิดร้านแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการฝึกหลักสูตรนี้ก็จะฝึกอย่างที่บอกก็คือฝึกที่เรา2เดือนฝึกในกิจการอีก1เดือน
ค่ะ อือฮึ
หลักสูตร3เดือนนะครับ หลักสูตรนี้ ถ้าท่าน ไปดูนะครับการฝึกของเราก็เป็นการฝึกภาคปฏิบัติ 80% เด็กก็จะอยู่กับภาคปฏิบัติประมาณ
ค่ะ
80% ของงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ อีก 20% เป็นการสอนภาคทฤษฎีเพราะเด็กจะไม่เบื่อกับการเรียนที่นี่แล้วสามารถทำงานได้จริงหลังจากจบเพราะเขาอยู่กับการปฏิบัติงานจริงๆของอาชีพนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับผม
อีกส่วนหนึ่งค่ะผอ.ขาเราก็มีการฝึกอาชีพให้กับคุณแม่บ้าน
ครับผม
หรือว่าน้องๆที่อยู่ที่บ้านที่เป็นผู้หญิงที่สนใจเรื่องของเบเกอรี่และปีนี้เนี่ยจากการตอบรับแบบทะลุเป้าอย่างนี้เนี่ยเรามีการบริหารจัดการยังไงให้การอบรมยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับผม ต้องเรียนว่างี้นะครับหลักสูตรที่ ฮิตอยู่ณขณะนี้ก็คือว่า นอกจากเบเกอรี่ก็จะมีเครื่องดื่ม
อืมค่ะ
เที่ยวที่แล้วผมเปิดการ ผสมเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มเนี่ยเนื่องจากอาชีพพวกนี้เป็นอาชีพที่อยู่ตรงไหนก็ขายได้
ค่ะ
อย่างการทำอาหารหรือการทำเบเกอรี่เนี่ยก็จะเป็นอาชีพ ที่เขาเรียนเสร็จเขากลับไปอยู่บ้านแล้วก็สามารถทำแล้วก็ส่งขายหรือขายทางออนไลน์ก็ได้
ค่ะ
เพราะงั้นตลาดส่วนหนึ่งของเบเกอรี่ที่น้องๆเข้ามาเรียนกันเยอะเนี่ยนะครับ ก็คือขายผ่านออนไลน์
อา
นะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่พอเปิดรับสมัครปั๊บเนี่ย ไม่เกิน3วันเต็ม ก็คือจะมีการจองผ่านระบบ
ค่ะ
ออนไลน์เข้ามานะครับผ่านหน้าเว็บไซต์ของผ่าน Facebook เข้ามา
ค่ะ
ซึ่งเวลาขณะนี้ของเราเวลาเราเปิดรับสมัครก็จะมีช่องทางดูหลายช่องทางนะครับ
อือฮึ
ก็คือให้มาสมัครโดยตรงก็ได้ ถ้าไม่สมัครโดยตรงก็สมัครผ่านระบบออนไลน์พวกนี้เข้ามาเพื่อแสดงตัวตนว่ามีความประสงค์กันนี้
ค่ะ
พอสมัครมางี้หลังจากนั้นเราก็จะ ตอบถามกลับไปว่าเป็นไงสนใจไหมแล้วก็เรียกเข้ามา
อือฮึ
หลักสูตร เบเกอรี่เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ต้องเรียนว่าณขณะนี้เองเนี่ย มีหลายคนที่เรียนจากที่นี่แล้วไปเปิดร้าน
ค่ะ
แล้วก็ไปทำจำหน่ายอยู่เพราะงั้นหลักสูตรนี้ก็เลยกลายเป็นว่าติดตลาด
อือฮึ
และเป็นหลักสูตรที่เขาสามารถทำส่งทำร้านกาแฟทำร้านอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
ค่ะอยากจะให้ท่านผอ.ได้พูดถึงในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานภาครัฐค่ะซึ่งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะถือว่าเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่เป็นหน่วยงานภาครัฐที่ตอบโจทย์การพัฒนาศักยภาพของพี่น้องประชาชนและตอบโจทย์ตลาดฝีมือแรงงานตรงนี้ในฐานะที่เราอยู่ในหน่วยงานนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
คราวนี้ผมเห็นลูกหลานของเราเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยไม่มีอันทำเราก็เกิดความรู้สึกว่า เราจะทำยังไงให้เด็กชุดนี้เขามีโอกาสไปทำงานเพราะถ้าเกิดเราไม่ช่วยเนี่ยไม่รู้ใครจะช่วยเด็กชุดนี้เนี่ยที่ผมมองก็คือว่าพอจบจากการศึกษาภาคบังคับหรือจบจาก โรงเรียนสอนศาสนาแล้วก็ออกมาอยู่บ้านพออยู่บ้านก็ ไม่มีอาชีพพอไม่มีอาชีพเราก็เกิดความรู้สึกเขาอยู่ในวัยแรงงานที่น่าจะต้องสร้างงานเพื่อเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองนะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกผมก็คือมีความรู้สึกทำยังไงที่จะสามารถสร้างอาชีพให้กับเด็กชุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งใจ ว่าผมเหลืออายุราชการอีกประมาณปีนึงนะครับก็ตั้งใจเลยจะมาเกษียณที่นี่อยากช่วยลูกหลานเรา
ค่ะ
นะครับตอนนี้ผมก็พยายาม เอาทุกหลักสูตรนะครับหรือพยายามจัดทำโครงการ เพื่อตอบโจทย์น้องๆเยาวชนชุดนี้ให้เขามีงานทำเพราะฉะนั้นผมบอกน้องๆทุกคนเลยว่าการพัฒนาฝีมือแรงงานของที่นี่เราเน้นคุณภาพ เราต้องการให้เด็กทำงานได้จริง
ค่ะ
เราไม่ต้องการว่าฝึกจบแล้วก็เด็กยังว่างยังไม่ได้ทำอะไร ที่ผมทำแบบนี้มีเป้าหมายคือว่าอยากให้สังคมเห็นว่าอาชีพมันสามารถเลี้ยงตัวเองสามารถสร้างงานสามารถสร้างเงินได้ เพราะน้องๆบุตรหลานเราที่ไม่ได้เรียนหนังสือต่อ ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับท่านสามารถสร้างตัวเองและสามารถสร้างเงินด้วยตัวเองได้
อืม
สามารถสร้างบ้านด้วยกำลังของเราได้ไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินอยู่ข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเรียนช่างเชื่อมเราไปรับเหมาก่อช่างเชื่อมได้เราเชื่อมโครงหลังคารายได้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ถ้าสามารถเปิดร้านได้ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นและสามารถสร้างสวนสร้างอะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่านี่คือสิ่งที่อยากจะทำถ้าทำตรงนี้แล้วก็จะมีความสุขเมื่อเห็นลูกหลานเราประกอบอาชีพประสบความสำเร็จสามารถมีรายได้เลี้ยงครอบครัว นี่คือภารกิจของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่อยากจะทำครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านผอ.นะคะมานั่งพูดคุยกับเราค่ะประเด็นการขับเคลื่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าหน่วยงานภาครัฐเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญที่จะพัฒนาศักยภาพของพี่น้องประชาชนค่ะให้ตอบโจทย์ความยั่งยืนของพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องของคุณภาพชีวิตและเรื่องของรายได้ค่ะครั้งหน้าค่ะรายการของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมานั่งพูดคุยประเด็นที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐหรือนโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องไหนก็สามารถติดตามรับชมได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบีและทีมงานรวมไปถึงท่านผอ.ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ